สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับกับช่องเกษตรศาสตร์ Channel ของเราครับ โดยมื้อนี้เราก็มาพ้อกันกับบรรยากาศการปล่อยแพะตอนเย็นๆครับ เวลาขณะนี้ก็ประมาณสัก สิบเจ็ด กว่าๆประมาณนี้ครับ สิบเจ็ดนาฬิกากว่าๆครับ ก็คือหลังจากเลิกงานกิจวัตรประจำวันผมก็คือมาไปหนองแพเฮานี่นะครับ ออกหากินกินหญ้าเพื่อคลายเครียดเพิ่นครับ ถ้าขังหลายเพิ่นก็เครียด เป็นส่งผลบ่ดีต่อสุขภาพของเพิ่นครับ หลังจากปล่อยแล้วเราก็มานั่งสังเกตอาการแพะแต่ละตัวครับว่าเพิ่นมีอาการผิดปกติหยังบ่ ซึมบ่ แยกตัวออกจากฝูงบ่ นี่ก็เป็นอีกวิธีการแนวทางหนึ่งในการสังเกตอาการแพะของเราครับ ถ้าตัวใดเพิ่นซึมแยกตัวออกจากฝูง อันนี้เราก็ตั้งข้อสันนิษฐานไว้ก่อนเลยครับว่าเพิ่นค่อนข้างที่จะบ่สบายในตัวเพิ่นนะครับ วิธีการขั้นตอนวินิจฉัยขั้นแรกก็คือจับวัดอุณหภูมิเบิ่งเลยครับ ถ้ามีไข้เราก็ให้ยาลดไข้ ถ้าบ่มีไข้แต่ว่ามีอาการซึมเราก็ต้องสังเกตอาการอย่างอื่นร่วมไปนำครับว่าเปิดเบิ่งเปลือกตาเพิ่นซีดบ่ ก็โดยประมาณคร่าวๆก็สิประมาณนี้ครับก็อย่างที่ผมเคยบอกไว้ในหลายหลายคลิปแล้วครับว่าการที่จะเลี้ยงแพะนี่เริ่มต้นเราก็ต้องมีแปลงหญ้า มีแปลงหญ้า มีโรงเรือนครับ เพื่อให้น้องแพะเราได้เดินผ่อนคลายสำหรับแปลงหญ้า แล้วก็สำหรับโรงเรือนนี่เราก็เอาไว้สำหรับให้เพิ่นนอนเพิ่นพักผ่อนหลังจากที่เราปล่อยกินอาหารหยังเรียบร้อยแล้วครับ แปลงหญ้าแพงโกลาผมในพื้นที่นี่ประมาณสักเกือบเกือบไร่นี่แหละครับก็ถือว่าบ่หลายครับก็การบริหารจัดการนี่ก็ยังบ่บ่ดีเท่าที่ควร เพราะว่าปกตินั่นตามหลักวิชาการตามคำแนะนำของเพิ่นมื้อไอ้ของผู้ที่เพิ่นมีประสบการณ์หลายๆนะครับเพิ่นก็บอกว่าการบริหารจัดการของ ไอ้ แปลงหญ้าเนี่ยก็จะให้อย่าง แต่จะให้ดีคือแบ่งเป็นล็อก อย่างต่ำให้มันได้สามล็อกนะครับ ปล่อยให้น้องแพะเขากิน อาทิตย์ละล็อกสลับสลับกันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ ตัดวงจรพยาธินะครับ แต่สำหรับ พื้นที่ของผมนี่มัน ค่อนข้างที่จะบ่ เอื้ออำนวยปานใดครับ เหตุที่ว่าบ่เอื้ออำนวยนั่นก็คือ พื้นที่เรามีจำกัดครับ เราก็ต้อง บริหารจัดการเท่าที่เราสามารถบริหารจัดการได้ครับ นั่นก็คือผมจะปล่อยหลังจากที่ แดดจัดๆครับ ก็จะมาปล่อยตอน ประมาณบ่ายสาม สี่โมงแลง ห้าโมงแลงครับ แล้วแต่ มื้อแล้วแต่ความเหมาะสม ของแต่ละมื้อครับ เราก็ให้มันสอดคล้องกับเวลาที่เรา เลิกงานมาครับ เพราะอาหารส่วนหนึ่งเราก็ให้กินในรางอาหารอยู่แล้วล่ะครับ อันนี้เราก็ปล่อยให้เพิ่นย่างให้เพิ่นคลายเครียดให้เพิ่นได้ แลเล็มผ่อนคลายเพิ่นครับ นี่ครับเพิ่นก็จะ เดินย่างเล่นแล่นเล่นอยู่ประมาณนี้แหละครับ สำหรับแปลงหญ้าแพงโกลาผมนี่ จะมีต้น วัชพืชประเภท ลักษณะใบเพิ่นจะประมาณนี้ครับ และดอกดอกก็จิเป็นเป็นดอกลักษณะจั่งซี้ครับผมก็บ่รู้คือกันดอกว่าเพิ่น เพิ่นเอิ้นว่าต้นอิหยัง หากพี่น้องเกษตรกรเรา ท่านใดพอจะรู้ วิธีการกำจัดออกจากแปลง ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกแหน่ครับ คือผม ใช้วิธีการตัดแล้วก็แฮ่งตัดแฮ่งขึ้นมาหลายครับ แต่ว่าปล่อยลงแปลงแนวนี้น้องแพะเพิ่นก็บ่กินนะครับต้นวัชพืชพวกนี้ครับ เพราะว่า ผมเคยตัดแล้วแฮ่งตัดแฮ่งแตกหลายครับ หากพี่น้องเกษตรกรท่านใด มีแนวทางการกำจัดในส่วนนี้ก็ คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ เพื่อผมจะได้เอามา เป็นแนวทางในการ กำจัดวัชพืชประเภทนี้ครับ ขึ้นหลายเลยครับพี่น้อง ฝั่งโน้นก็มีครับ ผมก็บ่รู้คือกันว่ามันมาจั่งใด บรรยากาศก็จะ เป็นบรรยากาศบ้านๆครับ แพะแพะบ้านๆ สายพันธุ์ลูกผสม บอแองโก พื้นเมืองครับ ถามว่าเลี้ยงยากเลี้ยงง่ายส่ำใด ในความคิดผมผมว่ามันก็ ก็พอได้อยู่ครับ การเลี้ยงการดูแล เพราะว่าถ้าจะให้ไปเปรียบเทียบกับการเลี้ยงเลือดสูงเลือดร้อย อันนี้ผมก็บ่ บ่รู้คือกันเนาะครับว่าเลือดสูงเลือดร้อยมัน เลี้ยงยากเลี้ยงง่าย เพราะว่า ผมยังบ่ได้สัมผัสในส่วนนั้น แต่จั่งใดก็ คงจะ ค่อยค่อยปรับปรุงสายพันธุ์ไปล่ะครับ พื้นที่แปลงหญ้าผมตรงนี้ เวลาหน้าฝนนี่จะ จะอุ้มน้ำพอสมควรครับ ก็คือจะปลูกหญ้า สายพันธุ์อื่นบ่ได้เลยครับ ก็จะได้แต่แพงโกลาครับ เพราะว่าเพิ่น เพิ่นจะทนน้ำแหน่จักหน่อยแพงโกลา ช่วงแรกแรกที่ผมเลี้ยงไอ้ เลี้ยงวัวอยู่ผม ผมปลูกไอ้ เนเปียไปครับ แต่ก็ หน้าแล้งนี่งามครับ แต่ว่าหน้าฝนนี่ตาย เพราะว่าเพิ่น เพิ่นบ่ทนน้ำ ก็เลยได้หันมาปลูกหญ้าไอ้ แพงโกลา หญ้าแพงโกลาแปลงนี้ผมก็ ปลูกไปได้ประมาณ สี่ห้าปีนี่นะครับตัวนี้ เพราะเมื่อก่อนผมก็ใช้ตัดเลี้ยงวัวอยู่ ทีนี้ก็ได้ เปลี่ยนจากการเลี้ยงวัวมาเลี้ยงแพะ ก็เลยได้เป็นแปลงปล่อย น้องแพะครับ เพราะว่าถ้าตัดให้กินนี่ก็ ก็ ก็โอเคอยู่ดอกครับ แต่ว่าแพะเราบ่ได้ออกจากคอก มันเกิดภาวะเครียดของเพิ่นครับ เฮ็ดให้สุขภาพเพิ่นบ่ค่อยดี ก็เลยได้เปลี่ยน มาเป็นแปลงปล่อยเพิ่นแทนครับ สำหรับบางท่านก็อาจจะ จะว่ามัน มันบ่ค่อย work ในการ ปล่อยเลี้ยงแนวนี้ แต่ว่าผม แต่สำหรับไอ้ทางฟาร์มผมนะครับ ทางวรเดชฟาร์มของเรานี่ก็ ก็จะใช้วิธีการ ไอ้ กรอกยาพยาธิ ทุกหนึ่งเดือนแล้วก็ฉีดไอโอเม็กเอฟนี่ ทุกสามเดือนครับ ถึงอาจจะบ่ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ แต่สำหรับลูกแพะนี่เมื่ออายุครบ สองเดือนครึ่งถึงสามเดือนนี่ผมก็จะ จับแยกหย่านมเอาขึ้นคอกครับ ขึ้นคอกขุน จะ จะเอาลงเข้าฝูงอีกก็ต่อเมื่อเพิ่นอายุได้ประมาณ เจ็ดถึงแปดเดือนครับ ถึงจะเอาลงเข้าฝูง สำหรับลูกแพะ ตัวเล็กๆที่แนมเห็นอยู่ ตรงนู้นนะครับไกลๆนะครับ ก็หลังสงกรานต์น่าจะ เอาขึ้นคอกหย่านมได้ครับ สำหรับคลิปนี้ ผมก็คงจะขอจบไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับ จั่งใดก็ขอขอบคุณทุกการรับชมของพี่น้องเกษตรกรเราที่เข้ามา เยี่ยมชม ในวิดีโอชุดนี้นะครับ ก็ ฝากพี่น้องเกษตรกรชาวแพะของเราครับ ช่วยเป็นแรงใจในการ สนับสนุนโดยการกดไลก์กดแชร์กดติดตามและก็ กดกระดิ่งเพื่อสิได้บ่พลาด คลิป ต่อๆไปจากทางช่องเกษตรศาสตร์ Channel ของเราครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ